ลองนึกภาพดูนะครับ หากมีที่ดินอยู่แปลงหนึ่ง คุณต้องการจะทำโครงการขึ้นมา แล้วถ้ามีระบบเข้ามาช่วยให้โครงการของคุณสำเร็จอย่างง่ายดายช่วยในเรื่องของข้อมูลการออกแบบ ตลอดจนให้เห็นภาพโครงการที่สมบูรณ์ แล้วยังช่วยอำนวยความสะดวกให้คุณ มีการจัดการที่แม่นยำและมีประสิทธิภาพมากขึ้น ตลอดจนบริหารขั้นตอนการก่อสร้างทั้งหมด สามารถช่วยให้คุณควบคุมแผนงานให้ดำเนินการไปตามระยะเวลาที่กำหนดได้อีกด้วย และในตอนที่สร้างจริง คุณสามารถเห็นโปรเซสการทำงานจริง วันต่อวัน หากระยะเวลาล่าช้ากว่ากำหนด ระบบยังสามารถช่วยคำนวณเพื่อวางแผนงานได้ดียิ่งขึ้น และมากกว่านั้น ระบบ BIM ที่ดีนี้ยังสามารถรู้ค่าพลังงานต่างๆ เพื่อสร้างความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และประหยัดพลังงาน ทั้งนี้ยังสามารถเก็บข้อมูลอาคารเพื่อการบำรุงรักษา เพื่อช่วยในการจัดการในอนาคตที่จะต้องดูแลต่อไป จะเห็นได้ถึงความแตกต่างของโปรเจกต์แบบธรรมดา กับโปรเจกต์ที่ถูกบริหารการจัดการด้วยระบบที่ว่ามานี้ ทั้งเรื่องของระยะเวลา และการจัดการข้อมูลที่สะดวกง่ายรวดเร็ว ด้วยระบบ BIM นี้ทำให้เราเห็นถึงรายละเอียดของการก่อสร้างทำให้สามารถตรวจสอบรายละเอียดได้อย่างถูกต้องแม่นยำที่สุด และหากเกิดปัญหาระหว่างการออกแบบ ระบบ BIM นี้ยังสามารถที่จะเห็นถึงปัญหาที่เกิดขึ้นจากการออกแบบ รวมทั้งยังประเมินถึงการแก้ไขปัญหาก่อนการก่อสร้างจริงจะเริ่มขึ้น การก่อสร้างสามารถเสร็จได้ตามเวลาที่วางแผนไว้ทำให้ส่งมอบบ้านได้ตามเวลาที่กำหนด และเรายังสามารถเห็นภาพเสมือนจริงได้ก่อนตัดสินใจเลือกซื้อ นอกเหนือจากนั้น ยังสามารถเช็คข้อมูลความถูกต้องเรียบร้อยของหน้างาน เพื่อให้ได้มาตรฐานที่ดีที่สุดสำหรับลูกค้า ระบบ BIM นี้ทำให้เราสามารถขยายพัฒนาโครงการต่อไปได้มากขึ้น ด้วยการจัดการที่ดีเพื่อให้ได้มาตรฐานและคุณภาพที่ดีที่สุด pruksa BIM Management